ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาเจอกันอีกครั้งเนาะ ซึ่งจะเป็นตอนที่3สำหรับการสอบรอบที่2ของเรานะครับ ก็เนื่องด้วยที่เราจะได้มาสอบกันในวันวิสาขบูชานะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของพุทธจริยา3นะซึ่งเป็นจริยวัตรของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานั่นเองครับ ก็อยากจะให้พวกเราได้ศึกษาพุทธบทในเชิงปฏิบัติใช่ไหมครับ จะได้น้อมนำ แนวทางแบบอย่างครับจริยวัตรขององค์พระบรมศาสดาของพวกเราเนี่ยครับ ตรงไหนที่เราเอามาปรับใช้ได้ ก็จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของพวกเรานะครับ เรามาดูสไลด์กันสักนิดหนึ่งครับ พุทธจริยา ก็คือพระจริยวัตรนะครับ หรือความประพฤติที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับ มี3ประการ ก็คือพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ย พระองค์นอกจากจะทำประโยชน์เพื่อพระองค์เองใช่ไหมครับทางด้านปัญญา พระปัญญาธิคุณนะครับ พระ วิสุทธิคุณถ้าเราจำกันได้ในช่วงพุทธคุณ3ที่เราเคยติวกันมานะครับ นอกจากจะทำเพื่อตนเองแล้วเนี่ย พระองค์ก็มีใจที่จะทำประโยชน์แก่ผู้อื่นใช่ไหมครับ เป็นพระมหากรุณาคุณที่เราได้ศึกษามาครับ ก็จะเป็นพุทธจริยาเนี่ยแหละ ที่พระองค์ตั้งใจประพฤติ ความสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นเนี่ยมีอยู่3ประการ อย่างแรกเนี่ยเรียกว่าโลกัตถจริยาครับ ซึ่งเป็นเหมือนเป็นจริยวัตรประจำวันครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของพระพุทธเจ้าของพวกเรา คือในแต่ละวันเนี่ยพระองค์จะทรงบำเพ็ญพุทธกิจ5ประการ จำคำนี้ไว้ให้คุ้นๆนะครับ พุทธกิจก็คือกิจวัตรของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ มีอยู่5ประการเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกครับ จึงได้ชื่อว่าโลกัตถจริยานะครับ ก็คือ พระจริยวัตรนะครับ หรือกิจที่พระองค์จะทำเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกครับมีคำว่าโลกะอยู่เนาะจะจำเป็น keyword ไว้ นะครับ มีอยู่5อย่าง เราอาจจะจำเป็นภาพนี้อย่างที่พระอาจารย์ยกมาก็ได้ครับ พุทธกิจ เวลาเขาเรียงกันครับ เขาจะเรียงจากภาพบนนี้ก่อนนะครับ คือออกบิณฑบาตในยามเช้า แต่ว่าถ้าจะให้เราจำขั้นตอนได้ค่อนข้างง่ายเนี่ย พระอาจารย์แนะนำให้เริ่มจากมุมนี้ก่อนครับ คือเวลาเช้ามืดก่อนที่พระองค์จะออกบิณฑบาตเนี่ยครับ เวลาเช้ามืดพอพระองค์ตื่นจากพระบรรทมแล้วเนี่ยครับ พระองค์ก็จะตรวจตาว่าวันนี้เนี่ยจะไปโปรดใครดีนั่นเองครับ ก็จะมีผู้คนต่างๆที่เคยสั่งสมบุญมากับพระองค์เนี่ยครับ ก็จะเข้ามาสู่ข่ายพยาน พระองค์ก็จะรู้แล้ววันนี้เนาะจะไปโปรดท่านนั้นท่านนี้ จากนั้นก็จะเสด็จออกบิณฑบาตไปโปรดคนคนนั้นนั่นเอง อย่างเช่นถ้าเราเรียนพุทธประวัติกันมาครับ อาจจะคุ้นเคยอยู่ท่านหนึ่ง มีอยู่เช้าหนึ่งครับ พระพุทธเจ้านั่งสมาธิยามเช้าตรวจตาดูว่าจะไปโปรดใครดีเนี่ย เห็นว่าปิปผลิมานพ ได้ออกบวชแล้ว ไม่รู้เราพอทราบครับ ปิปผลิมานพเนี่ยตอนหลังเป็นใครเนาะ ใครทราบอาจจะพิมพ์มาในแชทได้นะครับ ปิปผลิมานพเนี่ย ได้แบบเบื่อหน่ายการครองเรือนเนาะทิ้งบ้านทิ้งช่องเนี่ยแล้วก็ ออกปฏิญาณตนว่าเป็นนักบวชแล้วคือพูดง่ายบวชตัวเองครับตั้งใจจะเป็นนักบวชแล้วพระพุทธเจ้าเห็นปุ๊บก็ เช้ามาก็ไปดักรอที่ต้นไทรแห่งหนึ่งครับนะต้นพหุปุตตานิโครธ ไปรอเพื่อจะพบท่านท่านนี้แหละ แล้วก็ได้ประทาน โอวาทจนท่านเกิดการเข้าใจในธรรมะขอบวช ภายหลังต่อมาก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่มีนามว่า พระมหากัสสปะนั่นเองเนาะ ท่านก็เป็นกำลังหลักในการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกเลยทีเดียวอย่างนี้เป็นต้นครับคือที่อยากให้จำตรงเริ่มต้นจากการที่พระองค์นั่งสมาธิตอนเช้าเพื่อ ตรวจตราดูว่าจะโปรดใครเนี่ยครับเพราะว่า มันเป็น step ที่ต่อกันนั่นเองพอตรวจตาเสร็จปุ๊บก็จะไปออกโปรดท่านนั้นๆอย่างเช่นตรวจเจอปิปผลิมานพใช่ไหมครับก็ไปดักรอเลยนะเช้ามาก็ไปเพื่อจะโปรดท่านนั้นนะครับก็เป็นขั้นตอนที่คู่กันไปหรือว่า พอ บางวันครับพระองค์ก็จะ ไปบิณฑบาตหรือไปโปรดตามผู้คนที่ได้นิมนต์ไว้ก่อนแล้ว อย่างเช่นถ้าเราคุ้นกันนะครับ ก็ยสะกุลบุตรเนาะพอออกบวชปุ๊บเนี่ยครับ ท่านพระยสะเนี่ยก็หนีออกมาบวชจากบ้านตอนกลางคืนครับถ้าเราคุ้นกันเนาะที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอนะครับ ปรากฏว่าที่บ้านก็ตกใจเพราะลูกชายคนเดียวเนาะหายออกไปจากบ้านนี่ครับพ่อก็ออกตามหาจนมาเจอกลางดึก แล้วก็ได้ฟังธรรมโยมพ่อก็บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยก็เลย กราบทูลนิมนต์ขอให้พระพุทธเจ้าและพระยสะเนี่ยครับได้ไปโปรดที่บ้านด้วย ก็คือไปโปรดมารดาและภรรยาเก่าของพระยสะจำกันได้ไหมครับมารดาของพระยสะคือเราเคยเรียนกันมาแป๊บๆแล้วนะครับ ก็คือนางสุชาดาผู้ถวายข้าวมัทุปายาสนั่นเองนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นพุทธกิจในยามเช้าครับที่จะออกไปโปรด ผู้คนที่พระองค์เห็นว่า สมควรที่จะได้รับธรรมะในวันนั้นๆนะครับก็เป็นกิจวัตรประจำวันของพระองค์ในยามเช้าครับมี2อย่างเนาะตั้งแต่ตื่นบรรทมปุ๊บก็ตรวจตาดูก่อนพอตรวจตาเสร็จแล้วก็ไปโปรดในที่นั้นๆนะครับ คราวนี้ในช่วงกลางวันเนี่ยพระพุทธเจ้าของพวกเราก็จะทำประโยชน์ตนบ้างแล้วครับก็จะเข้าประทับเข้าฌานสมาบัติอย่างนี้ครับเป็นการพักผ่อนในช่วงกลางวันของพระองค์ด้วยการทำสมาธินั่นเองครับเพื่อที่ในเวลาเย็นครับ ก็จะมีญาติโยมมาฟังธรรมจากท่านเวลาเย็นก็จะแสดงธรรมแก่เหล่าพุทธบริษัททั้ง4ครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเหล่าอุบาสกอุบาสิกาก็นึกภาพครับเหมือนสมัยโบราณครับกลางวันญาติโยมก็ไปทำงานเนาะทำนาทำไร่กันอย่างนี้ครับพอตกเย็นเลิกงานปุ๊บก็จะมาฟังธรรมกันในเวลาเย็นครับ ก็ ถ้าเราคุ้นเคยครับ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะครับ ซึ่งเป็นยอดอุบาสกเนาะในเลิศทางด้านการถวายทานอย่างนี้ครับหรือว่าท่านอุบาสิกาวิสาขาใช่ไหมครับมหาอุบาสิกาที่เลิศทางถวายทานเช่นเดียวกันนี่ครับ ทั้งสองท่านนี้ก็จะนิยมมาฟังธรรมในตอนเย็นครับเพราะหลังเลิกงานเนาะเสร็จจากภารกิจเหมือนอย่างพวกเราเนี่ยครับพอ ช่วงกลางวันเนาะอาจจะทำภารกิจการงานมาพอตกเย็นมาใช่ไหมครับเราก็มาฟังธรรมกันมาติวธรรมะกันอย่างนี้ครับก็เป็นกิจวัตรที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมแก่ เหล่าอุบาสกอุบาสิกาพอตกเย็นเสร็จปุ๊บญาติโยมกลับบ้านฟังธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาค่ำครับเวลาพบค่ำเนี่ยก็จะเป็นรอบของพระภิกษุสงฆ์แล้วเพราะว่าพระสงฆ์ก็จำวัดอยู่ในวัดเดียวกันเนาะก็จะฟังรอบค่ำครับฟังญาติโยมเนี่ยพอเย็นๆมาฟังเสร็จก่อนจะค่ำมืดเนาะก็เดินทางกลับบ้านกันไปนะครับ พอรอบพบค่ำก็จะแสดงธรรมแก่พระภิกษุสงฆ์นั่นเองครับใครจะมีข้อสนทนาธรรมธรรมะนะครับสงสัยกันเรื่องอะไรนี่ครับก็จะได้กราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พระองค์ก็จะแสดงธรรม พอหลังจากพบค่ำปุ๊บ แสดงธรรมแก่พระสงฆ์เสร็จแล้วในเวลาเที่ยงคืนครับโดยประมาณก็จะเป็นเวลาแสดงธรรมแก่เหล่าเทวดาที่เราเห็นภาพนี้เนาะเขาทำจางๆนี่ครับเป็นเหล่าเทวดามา ก็อย่างที่คุยกันในการติวครั้งที่แล้วครับบางท่านถ้าเรามองเป็นปุคลาธิสถานเนาะก็เป็นเหล่าเทวดาจริงๆเนี่ยมาฟังธรรมเนี่ยแหละครับอย่างใครเคยตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าใช่ไหมครับเราใช้หลักมงคลชีวิตในการสอบกันเนี่ยครับ มงคลสูตรก็เป็นพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงให้แก่เหล่าเทวดาฟังนั่นเองแล้วเราก็ได้หลักมงคลชีวิตมาศึกษากันครับแต่ว่าถ้าใครมองว่าเอ๊ะยังไม่มั่นใจจะเทวดา มีจริงหรือเปล่าเนี่ยในคัมภีร์ท่านก็อธิบายว่าเป็นวิสุทธิเป็นสมมติเทพครับเป็นสมมติเทพคือกษัตริย์นั่นเองครับพระราชาพระมหากษัตริย์เนี่ย พระองค์ก็จะเสร็จภารกิจในยามดึกเนี่ยครับก็จะเสด็จมาอย่างเช่น พระเจ้าอาชาติศัตรูครับก็จะมาในยามดึกเหมือนกัน ผู้ที่ปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารเนาะแล้วก็ขึ้นครองราชย์เนี่ยครับ นอนไม่หลับเลยเนาะเพราะว่าเพิ่งปลงพระชนพระราชบิดามา ก็เลยคืนหนึ่งนอนทนไม่ไหวละก็เลยมากราบพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ฟังธรรมเป็นที่มาของ สามัญญผลสูตรครับเป็นพระสูตรที่เล่าเรื่องราวของ ประโยชน์ของการมาบวชเป็นพระอย่างนี้เป็นต้นครับก็เล่าพอให้เราเห็นภาพว่าพุทธกิจที่พระองค์ทำเพื่อชาวโลกเนี่ยครับมีอยู่5ประการถ้าเอาตามตำราเนาะต้องบอกก่อนเนี่ยในการสอบของพวกเราก็จะมีเอกสารอ้างอิงที่อยากให้พวกเราได้ไปอ่านเนาะตามที่พี่พิธีกรได้แนะนำไปครับถ้าตามเอกสารเขาจะเริ่มกันที่เวลาเช้าครับออกบิณฑบาตก่อน แต่ว่าถ้าเป็นพระอาจารย์ก็จะแนะนำว่าให้เพื่อเราจำง่ายเป็นลำดับขั้นตอนครับเอาว่าหลังจากตื่นบรรทมเนี่ยพระองค์ตรวจตาก่อนซึ่งถ้าตามตำราจะเรียงไว้อันดับสุดท้ายนะครับแต่ว่าถ้าเราจำตามลำดับ เวลาเนาะตื่นเช้ามาปุ๊บพระองค์ก็ตรวจตาก่อนเลยนั่นเองพอตรวจตาปุ๊บว่าจะไปโปรดใครแล้วก็ค่อยไปโปรด ผู้ที่พระองค์ต้องการจะแสดงธรรมในยามเช้าจากนั้นเวลาเย็นเนาะแสดงธรรมโดยส่วนรวมครับใครสะดวกหลังเลิกงานก็มาฟังธรรมกันพบค่ำแสดงธรรมแก่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ ตกดึกเนาะเที่ยงคืนเนี่ยเหล่าเทวดามาพระองค์ทำอย่างนี้ครับตลอดทั้ง45พรรษาเลย ก็บอกว่าด้วยพระองค์มี เป็นผู้นำแห่งความดีครับไม่ได้เก็บหวงความดีไว้คนเดียวเนาะพระองค์อยากจะให้ความรู้ของพระองค์เนี่ยไปถึงแก่คนอื่นด้วยอยากให้พระองค์อยากให้ชาวโลกเนี่ยครับมีความสุขเหมือนอย่างพระองค์ด้วยพระองค์ก็เลยบำเพ็ญสิ่งที่เรียกว่าโลกัตถจริยาเนาะเป็นพระจริยวัตรเพื่อประโยชน์ของชาวโลกนะครับ อย่างที่สองพระองค์ทำในส่วนที่เรียกว่าญาตัตถจริยาครับ คือทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาติอันนี้เราจำกันแบบง่ายๆเนาะญาตะนะครับ บำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาตินั่นเอง ในตำราของพวกเราก็จะยกตัวอย่างที่เรามักจะคุ้นเคยกันครับ เช่นการเสด็จนิวัตกรุงกบิลพัสเนาะเพื่อโปรดพระ ประยุรญาตินั่นเองครับเพราะว่าพอพระองค์เสด็จ ออกบวชเนาะก็แบบ หายไปเลยจนแบบโอ้พระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดาเนาะก็แบบลูกเราจะตรัสรู้แล้วเนาะอยากจะให้มาโปรดญาติพี่น้องสักนิดนึงเนี่ยครับ ก็เลยส่งเหล่าราชทูตใช่ไหมครับเหล่าอมาตย์ไปเนี่ย ส่งไปชุดแรกๆก็หายหมดเลยนะจน ชุดสุดท้ายใช่ไหมครับส่งการุทายีเนาะได้ไปตามเสด็จกลับมาได้ ยกภาพนี้มาปุ๊บ พอมีใครพอจะเดาได้ไหมครับองค์นำหน้าเนี่ยมีแสงอย่างนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าเนาะนะครับแต่ว่า แล้วใครกล้ามาจับมือพระพุทธเจ้าเนี่ยเราพอทายกันได้ไหมครับท่านใดทราบอาจจะพิมพ์มาในแชทเนาะเป็นเหตุการณ์ใดเนี่ยท่านนี้คือใครมาจับมือไว้เนาะ เรื่องราวนี้ก็ ท่านนี้ก็คือ พระเจ้าสุทโธทนะพระราชบิดานั่นเองครับ เพราะว่า เห็นลูกชายของเราเนาะโอ้ พระองค์นี่ทำไมออกบิณฑบาตไปขอชาวบ้านเขากินล่ะเราเป็นกษัตริย์เนาะทำไม ไปขอจากคนอื่นเนี่ยก็เลยมาห้ามไว้ครับ พระพุทธเจ้าของเราก็ได้โอกาสเลยครับแสดงธรรมโปรดพระพุทธบิดาเนาะ ด้วยธรรมที่พึงประพฤติให้เป็นสุจริตใช่ไหมครับถ้าเด็กๆสอบ ธรรมศึกษากันก็จะเรียกว่า สุจริตธรรมอย่างนี้เนาะพึงประพฤติธรรมให้เป็นสุจริตอย่างนี้ครับแสดงธรรมโปรดปุ๊บปรากฏพระพุทธบิดาครับพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยก็บรรลุเป็นพระโสดาบันนะพระองค์ก็ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาติอย่างนี้นะครับแต่ในภาพเนาะเราเห็นแต่พระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดาเอาแล้วพระราชมารดาล่ะครับพวกเราจำกันได้ไหมครับพระพุทธมารดา ก็ ท่านสวรรคตเนาะสิ้นพระชนม์ตั้งแต่เจ้าชายสิทธัตถะอายุได้7 วันเองเนาะพระองค์ก็ ไม่อยู่แล้วแต่พระพุทธเจ้าของพวกเราก็ไปโปรดใช่ไหมครับก็เสด็จไปโปรดพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้น ดาวดึงส์เนาะนะครับเป็นที่มาเหตุเรื่องราวเหตุการณ์ตักบาตรเทโว โรหณะนะครับในช่วงวันออกพรรษานะครับนี่ก็พระองค์ทำประโยชน์เพื่อพระประยุรญาติหรือว่าในการเสด็จกรุงกบิลพัสในครั้งนั้นก็ได้พา พระอนุชาต่างพระมารดาเนาะก็คือ เจ้าชายนันทะได้ออกบวชตามคราวที่แล้วเนาะที่น้องพระพายได้ตอบคำถามไปครับจะมีอยู่ภาพหนึ่งถ้าเราจำได้กำลังจะแต่งงานปุ๊บแล้วก็ไปรับบาตรครับสุดท้ายเปลี่ยนจากงานแต่งเป็นงานบวชแทนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พระองค์ได้บำเพ็ญประโยชน์แก่พระประยุรญาตินะครับ หรือว่าทรงอนุญาตการบวชแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีคุณชื่อนี้กันบ้างไหมครับท่านนี้คือ พระนานางเนาะนะครับที่ทรงเลี้ยงดูต่อมาหลังจากที่พระพุทธมารดาได้สิ้นพระชนไปนะครับก็ได้พระนานางได้เลี้ยง เจ้าชายสิทธัตถะจนโตมานะครับก็ภายหลัง พระนานางก็อยากจะบวชครับพระองค์ก็อนุญาตการบวชเป็นภิกษุณีให้ใช่ไหมครับซึ่งจริงต้องบอกว่าแม้จะบอกว่าเป็นประโยชน์แก่ พระนานางเป็นยาตัถะจริยาครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอมีภิกษุณีเกิดขึ้นใช่ไหมครับก็เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกท่านอื่นๆด้วย หญิงท่านอื่นๆพออยากจะบวชปุ๊บก็ได้โอกาสนะครับมาทูลขอบวชเป็นภิกษุณีได้ กับอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ เสด็จไประงับการทะเลาะกันแห่งหมู่พระญาติ การทะเลาะกันเราดูภาพนี้เนาะภาพนี้มีองค์ตรงกลางนี่เราสันนิษฐานได้พระพุทธเจ้าแน่นอน คงจะทะเลาะกันแน่แหละเนาะต่างฝ่ายต่างพร้อมใจกันชักดาบเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ แล้วมีน้ำอยู่ พอเดากันไหม กันได้ไหมครับใครจำได้บ้างเดาว่าเป็นเหตุการณ์อะไรเอ่ยครับ ที่พระพุทธเจ้ามาห้ามการทะเลาะกัน เป็นเหตุการณ์ที่ พระประยุรญาติเนาะทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายพระพุทธบิดานะครับและฝ่าย พระพุทธมารดานะครับซึ่งเป็นกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะใช่ไหมครับปกติจะทำนาร่วมกันแล้วก็ใช้น้ำจากแม่น้ำเนี่ยครับคือแม่น้ำโรหินีเนาะมีหลายท่านตอบถูกกันมาเลยทีเดียวครับก็ แย่งน้ำกันครับปรากฏว่า คนเป็นชาวนาครับก็ถึงเวลาก็ต้องมาแย่งน้ำกันพวกเราก็คงเคยได้ยินข่าวเนาะบางทีแบบบางหมู่บ้านใช้น้ำจากคลองชลประทานเดียวกันแล้วก็มาแย่งน้ำกันครับพระองค์ก็ไปห้ามการทะเลาะกัน โดยคำถามเด็ดเลยครับ ถามว่าระหว่างน้ำเนี่ย กับเลือดของญาติพี่น้องเนี่ย อะไรมีค่ามากกว่ากัน ทุกคนก็ตอบตรงกันเนาะเลือดของญาติพี่น้องย่อมมีคุณค่ามากกว่านะครับ ฉันก็เลยแบบแล้วเราจะมาฆ่ากันเพราะน้ำที่มันมีค่านิดเดียวก็คงจะไม่ควรอย่างนี้ครับก็ได้ทำประโยชน์แก่พระประยุรญาตินะครับเรียกว่ายาตัถจริยา อย่างที่สามครับ พุทธจริยาทรงกระทำหน้าที่ในฐานะที่ทรงเป็นพระพุทธเจ้าคือจริงๆเขาบอกว่าพุทธจริยาเราฟังพุทธพุทธเนี่ยเนาะคือในฐานะที่ทรงเป็นพระพุทธเจ้าจำ keyword ไว้สักนิดนึงจริงๆท่านบอกว่าพุทธจริยาเนี่ยก็คือโลกัตถจริยานั่นเองครับคือการทำประโยชน์เพื่อชาวโลกนั่นแหละแต่จะเป็นประโยชน์ที่มีแต่เฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นครับที่ทำได้ เช่นอะไรครับเช่นทรงบัญญัติพระวินัยเพื่อความดำรงมั่นแห่งพระศาสนา คือพระสาวกรูปอื่นๆเนี่ยไม่สามารถจะเป็นผู้บัญญัติพระวินัยได้นะครับ คนที่จะทำได้ก็คือต้องมีฐานะเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นครับจริงๆคือทำเพื่อประโยชน์ของชาวโลกเนาะอย่างพระอาจารย์เนี่ยตามมาบวชในยุคหลังเนี่ยห่างพระองค์มา 2,500 กว่าปีเนี่ยก็ได้อาศัยพระวินัยที่พระองค์ได้บัญญัติไว้เนี่ยครับในการฝึกฝนอบรมตนเองในการศึกษาปฏิบัติเนี่ยครับ พระองค์ก็ได้ทำประโยชน์เพื่อชาวโลกแต่ว่าทำในฐานะที่ทรงเป็นพระพุทธเจ้าเนาะ พระสาวกรูปอื่นๆไม่สามารถจะทำได้หรือทรงสถาปนาพุทธบริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ถ้าเป็นพระสาวกรูปอื่นจะแบบโอ้พระนางมาทูลขอบวชเป็นภิกษุณีเนาะพระสาวกองค์อื่นโอ้จะขอบวชให้เองเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันต้องรอให้พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ประทานการอนุญาตก่อนแล้วถึงจะบวชให้ได้อย่างนี้ครับคือทำประโยชน์แก่ชาวโลกในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้า แต่เห็นในตำราของพวกเราครับในเอกสารที่ใช้ประกอบการสอบของพวกเราครับมีเนื้อหาส่วนอื่นด้วยก็เลยเอาภาพนี้มา ถือว่าทายกันสนุกสนุกแล้วกันครับ เอาภาพซ้ายก่อนครับ พวกเราคิดว่าท่านนี้เป็นใครดีเนาะ องค์นี้นี่พระพุทธเจ้าชัวร์เลยนะครับแต่ว่าเอ๊ะมีคนนึงเอาวางดาบเรียบร้อยแถมมีพวงมาลัยอยู่ที่คอ ท่านนี้คือใครเอ่ยครับอาหิงสกะหรือองคุลิมานั่นเองคือในตำราของพวกเราก็บอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยแผ่ข่ายพยานไปเห็นในตอนเช้าเนาะ แบบโอ้ องคุลิมานต้องการนิ้วสุดท้ายซึ่งเล็งไปที่คนข้างหลังเนาะคนข้างหลังนี่คือใครดีครับ คือมารดาของ องคุลิมานเนาะรู้ข่าวว่าพระราชาจะยกทัพไปจับลูกตัวเองเนี่ยด้วยความที่รักลูกมาก ก็รีบจะไปบอกลูกให้หนีไปครับแต่ลูกเห็นปุ๊บ ไม่ได้นึกถึงความรักของแม่แล้วเนาะ กำลังเล็งว่านิ้วของแม่เราเนี่ยแหละจะเป็นนิ้วสุดท้ายที่เราต้องการครับ พระพุทธเจ้าท่านเห็นแล้วว่าถ้าปล่อยให้ทำมาตุฆาตเนาะคือฆ่าแม่ไปปุ๊บเนี่ยจะเสื่อมจากมรรคผลนิพพานเลยเนาะต้องไปอบายแค่อย่างเดียวนี่ครับพระองค์ก็เลยไปห้ามไว้ก่อนแล้วจนสุดท้ายพระองคุลิมานก็ได้ออกบวชใช่ไหมครับเป็นพระอรหันต์ด้วย รูปนี้อาจจะพอคุ้นเคยกันเอามาดูอีกรูปหนึ่งดีกว่า รูปขวาเนี่ยเราพอทายกันได้ไหมครับ มีพระพุทธเจ้านี่แน่นอนอีกคนนึงครับโพกผ้าเรียบร้อยมีกริชอะไรเหน็บอยู่เนี่ยแล้วก็มีธนูวางอยู่ คิดว่าเป็นเหตุการณ์อะไรดีครับใครรู้ลองทายมาดูนะครับ มีธนูวางอยู่ด้วยมีบางท่านทายถูกนะครับก็คือเป็น นายขมังธนูครับที่พระเทวทัตส่งมา คือในตำราของพวกเราเนี่ย บอกว่า แม้พระเทวทัตเนาะจะร้ายกาจยังไงก็ตามเนี่ยแต่พระพุทธเจ้าของเรามีใจเมตตาครับ ป้องกันที่ไม่ให้พระเทวทัตถลำลึกไปมากกว่านั้นนะครับยังประทานการบวชให้อย่างน้อยๆเพื่อเป็นอุปนิสัย ในอนาคตนะครับแม้แบบชาตินี้อาจจะแบบไม่สามารถจะแก้ตัวกลับตัวกลับใจได้ครับไปกลับใจได้เอาตอนวินาทีสุดท้ายเนาะก่อน จะละโลกไปเนี่ยครับ ก็ยังเป็นประโยชน์เป็นอุปนิสัยในอนาคตอย่างนี้ครับ ก็เลยพระเทวทัตเนี่ยแค้นมากนะครับส่งนายขมังธนูมาวางแผนไว้อย่างดีเลยครับ แต่พระพุทธเจ้าเนาะด้วยจิตที่เมตตาครับก็แสดงธรรมโปรดนายขมังธนู แล้วมากไปกว่านั้นอีกเนาะ พระเทวทัตท่านวางแผนเป็นขั้นตอนนะครับ ส่งนายขมังธนูคนแรกไปดักยิงปุ๊บ ส่งมาอีก2คนเพื่อไป ปิดปากคนแรกครับ แล้วก็ส่งอีก4คนมาปิดปากคนที่2นี่ครับอีก2คนนี้ครับก็ปิดปากมาอย่างนี้ครับ พระพุทธเจ้านอกจากจะแสดงธรรมโปรด นายขมังธนูแล้วเนี่ยยังบอกด้วยว่าให้ไปอีกทางหนึ่ง เพราะว่าถ้ากลับทางเดิมนี่โดนปิดปากแน่นะครับ ก็ด้วยจิตที่เมตตาเนาะของพระพุทธเจ้าของพวกเรานี่ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ได้บำเพ็ญในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้านะครับที่เรียกว่าพุทธจริยาเนาะ ฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์เลยตั้งชื่อหัวข้อในตอนนี้ครับอยากให้เราได้แบบอย่างจากพุทธจริยาคือจริยวัตรของผู้นำต้นแบบความดีครับ ซึ่ง เวลาที่พระอาจารย์สอนพุทธประวัติเนาะหรือเรียนพุทธประวัติกันมาครับอยากไม่อยากให้เราต้องแบบต้องท่องจำชื่อต่างๆครับซึ่งไม่เกิดประโยชน์แต่อยากให้เราได้ไปเห็นว่าแต่ละท่านแต่ละเหตุการณ์เนี่ยพระพุทธเจ้าของเราทำอย่างไรแล้วเราก็ถ่ายทอดเนาะซึมซับมาเป็นต้นแบบความดีของเราอย่างเช่นโลกัตถจาริยาเนี่ย พระพุทธเจ้าบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชาวโลกของเราถ้าจะฟังแล้วแบบโหทำเพื่อชาวโลกมันจะดูใหญ่ใหญ่เกินไปเนาะพี่เราว่าเรามาใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ครับเราก็บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมด้วยใช่ไหมครับอย่างที่เมื่อสักครู่เนี่ยเรามี อาจารย์พี่ตุ๊กเนาะเป็นวิทยากรให้กับพวกเราเนี่ยครับ ท่านก็ทำประโยชน์เพื่อกับพวกเราเนาะเอาความรู้เอาสิ่งที่ท่านได้ไปทำมาแบ่งปันให้กับพวกเราเนี่ยครับหรืออย่างพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีเนาะลุงป้าน้าอาเนี่ยเห็นพวกเรามาศึกษาธรรมะกันก็มาร่วมบุญเนาะมอบของรางวัลต่างๆให้กับพวกเราเนี่ยครับก็ได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมครับ หรืออย่างครูบาอาจารย์เนาะหรือว่า พวกเราเนี่ยหลายๆท่านเลยครับตั้งใจที่แบบศึกษาธรรมะแล้วรู้ตรงไหนเนาะบางท่านเนี่ยเห็นในจอบางทีมีน้องแวบโผล่มาด้วยเนี่ยเนาะ เราก็เอาไปถ่ายทอดให้กับพี่ๆน้องๆเราฟังอย่างนี้ครับเราก็ได้ทำประโยชน์ด้วยนะครับนี่โลกัตถจาริยาอย่างที่สองญาตถจาริยาทำประโยชน์เพื่อหมู่ญาติใช่ไหมครับก็เราอยู่บนโลกใบนี้เนาะมีพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือใครก็ตามครับบางทีเราอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับเราก็ ช่วยเหลืองานท่านได้ก็ทำนะครับอนุเคราะห์เกื้อกูลกับหมู่ญาติของเรานะครับเนาะแม้เราจะเป็นเด็กเราอาจจะแบบโอ้โหไม่สามารถแบบทำงานเก็บตังค์เดี๋ยวผมจะเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าที่ดูแลผมมาเนี่ยแต่ว่าเอาตอนนี้ครับเราช่วยงานบ้านท่านได้นี้เนาะหรือว่าตั้งอยู่ในโอวาทของท่านไม่ทำให้ท่านต้องเป็นเดือดเนื้อร้อนใจเพราะการกระทำของเราเนี่ยครับเราก็จะได้ช่วยเหลือดูแลท่านด้วยก็เป็นจาตัถจริยาเนาะทำประโยชน์แก่หมู่ญาติของเรานั่นเองครับ อย่างที่3เนี่ยเรียกว่าพุทธจริยาคือพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์บำเพ็ญประโยชน์ในฐานะเป็นพระพุทธเจ้าคือในฐานะของพระองค์เองฉะนั้นพวกเราไม่ได้มีฐานะเป็นพระพุทธเจ้าเนาะ แต่เรามีฐานะเป็นอย่างไรเนี่ยครับพระอาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์นะครับถ้าเราเป็นนักเรียนเราก็ทำหน้าที่ของนักเรียนใช่ไหมครับ เราอยู่ที่บ้านเรามีฐานะเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่เป็นหลานของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์หรือเราเป็นพี่ของน้องเป็นน้องของพี่นี่ครับเราทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์อย่างนี้เนี่ยเราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอย่างแน่นอนครับวันนี้ก็เลยเอาเรื่องราวของ พุทธจริยาเนาะซึ่งพระอาจารย์คิดว่าเป็นจริยวัตรที่อันงดงามของพระพุทธเจ้าแล้วที่ชาวโลกองค์การสหประชาชาติครับยกย่องพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยก็อาศัยจริยวัตรทั้ง3ประการนี่แหละครับฉะนั้นเนาะเราศึกษาธรรมะกันแล้วก็อยากให้เราได้น้อมนำมาปฏิบัติจะทำให้เราพบกับความสุขในชีวิตได้ครับเนาะในช่วงต้นของพระอาจารย์ก็มาติวไว้อย่างนี้ก่อนที่เราจะได้ทำแบบทดสอบกันก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรานั่งหลับตาทำสมาธิกันสัก2นาทีก่อนนะครับ ก็ให้เราได้ปรับท่านั่งให้สบาย ปล่อยวางเครื่องกังวลทั้งหลายก่อนนะครับ ทำใจสงบนิ่งกันสัก2นาที